วันที่ได้หลักแสนเราก็ happy มีความสุขมากๆแล้วนะ แต่วันที่เราได้เงินหลักล้านมาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยนะ ผมรู้สึกว่าชีวิตเราปลอดภัย การประหยัดไม่ได้ทำให้ใครรวยครับ การหารายได้เพิ่มมันคือการที่ทำให้ชีวิตเราปลอดภัย ออนไลน์มันให้กลับมามากกว่าธุรกิจทั่วๆไป เรื่องแรกมันได้เงินครับ ได้เวลาใช้เงินด้วย ผมยังคงมีเวลาครับที่ผมจะมานั่งกินข้าวกับคุณแม่ ผมมีเวลาอยู่กับคนที่ผมรัก ชีวิตมันดีอะแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเก็บชีวิตดีๆแบบนี้ไว้เพียงแค่เราคนเดียว ส่งต่อให้กับผู้คน ผมไม่สามารถเอาเงินที่ผมมีไปแจกให้ทุกคนรวยขึ้นได้เหมือนผม แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้คือผมเอาวิชาความรู้อะครับไปสอนคน ผมเชื่อว่าวิธีการนี้มันช่วยคนได้มากกว่า
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงครับ
อ๋อ ต้องบอกว่าราคานะครับ ห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ มันไม่ได้เป็นความรู้ที่เป็นวิชาการ มันคือประสบการณ์ สร้างหน้าร้านให้ดึงดูดลูกค้า ต่อรูปภาพวิดีโอให้หน้าร้านเราน่าเชื่อถือ สร้างคอนเทนต์เพื่อหยุดนิ้วคน แล้วยังล่าสุดเลยกับเทรนด์ใหม่แอปพลิเคชัน TikTok การเลือกสินค้า วิธีการขาย แล้วมีเครื่องมือหรือการตลาดช่วยเรายังไง ซึ่งตรงนี้เราจะสอนให้หมดเรียกง่ายๆว่า โอ บี เอ็ม แล้วก็สามารถขายของออนไลน์จนมีกำไรหลักแสนไปจนถึงหลักล้านได้เลยครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับพี่
ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะครับทำธุรกิจทั้งหมดกี่ปีครับ
ตอนนี้แหละครับสองปีกว่าครับ
ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทด้วย
ใช่เลยครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท TheiConGroup หลักๆ ก็จะเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับพวกอาหารเสริม
ทำยอดขายประมาณกี่บาทครับ
สองร้อย กว่าล้านแล้วครับ ทั้งหมดนี้ที่ได้มาจากออนไลน์หมดเลยครับ การเป็นตัวแทนขายของออนไลน์ไม่ได้เป็นลูกจ้างเขานะ แต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจในรูปแบบของพ่อค้าคนกลาง โดยที่วันนี้เราไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเองทั้งหมดออนไลน์ก็เลยสร้างกำไรให้กับเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้ครับ ผมอยากจะบอกให้ทุกคนนะครับเปิดใจแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เลิกดูถูกตัวเองว่าเราอาจจะเกิดมาจนเราอาจจะเกิดมาแล้วไม่ได้ฉลาดเท่าคนอื่นหรือมีความรู้มากกว่าคนอื่นคนเราเรียนรู้ได้เอาความขยันที่เรามีครับมาขยันให้มันถูกที่แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าชีวิตในแบบที่คุณต้องการหาได้ไม่ยากเลยกับการทำออนไลน์คุณจะกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่นอนครับ